โอ้โห เป็นลายเบสที่สุขุมนุ่มลึก แล้วก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงมากกับเบส5สายของพี่ตะนะครับ แล้วก็ไหลแบบโอ้โหลึกมาก พี่ตะเมื่อกี้ตอนอิมโพรไวส์เนี่ยพี่ตะคิดอะไรบ้างตอนอิมเมื่อกี้ฮะ
นะฮะ ชุดคอร์ดสำคัญชุดคอร์ดพาไปให้นึกกับธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่
น้ำไหลลึกๆนิ่งๆ
โอ้โหพี่ตะแบบอันนี้คือจินตนาการค่อนข้างลึกกับชุดคอร์ด
อะไรประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่
E minor เมื่อกี้นะ
ใช่ใช่มันจะลมพัดอะไรอย่างเงี้ย
ขนลุกเลยอ่ะแบบคือเราคิดไปอีก step นึงแล้วอ่ะไม่ใช่แบบว่าคอร์ดนี้ไปคอร์ดนี้เข้าคู่นี้ minor major ไม่ใช่ละอันนี้คือธรรมชาติละ
ไม่ อาจจะนึกถึงธรรมชาติ
เป็นการอิมโพรไวส์โดยใช้ธรรมชาติเข้ามาช่วยในการจินตนาการ
ใช่ครับ ถูกต้องครับมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะไหลไปเรื่อยๆไม่จบถ้าวนไปเรื่อยๆมันก็ไม่จบอะไหลไปเรื่อยๆถ้าไม่บอกให้หยุดก็ยาวทั้งคืน
ตรงนี้ได้ feel แล้วเดี๋ยวขออีกสัก8ห้องนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกนิดนึงนะอันนี้สดๆเมื่อกี้คือสายน้ำไหลแบบโอ้โหแบบ8ห้องมา
แปดห้อง นะฮะ อ่าฮะ แปดห้องแปดห้อง
มันใช่เลยนะพี่ตาเล่นเบสนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้โหมันก็นานจำปีไม่ได้หรอกครับก็เล่นมาเรื่อยๆจนนับไม่ได้ว่ามันเล่นมานานเท่าไหร่
เกิน20
เกินครับเกินเกินเกิน
นะ นี่นะครับสไตล์การอิมโพรไวส์ลูกเบสแบบลึกๆอย่างนี้นะฮะพี่ตาเมื่อกี้ตอนอิมเนี่ยเราคิดไหมว่าพี่ตาใช้สเกลอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ย หรือว่ายึด
อืม
E minor อย่างเดียวเลย
พยายามจะฉีกไปนายด้วยบางทีมันก็ตันเพราะว่าเราเอ๊ะมันทางเบสอะเราเป็นคนทางเบสมันก็จะไปแบบ
อืมครับ ครับ
major minor ไม่หนีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามคุมอยู่คือสัญชาตญาณของเราคือคนเบสมันจะกลับมาไปนายก็จะกลับมา
อ๋อ
minor จนได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องคุมไปไม่ได้มันสัญชาตญาณมันจะกลับมา
นะครับ
minor
โอ้โหครับโอ้วันนี้คลิปนี้ก็รู้สึกแบบ
นะครับ นะฮะ
ดีใจมากที่ได้พี่ตามาอิมโพรไวส์ลายเบสสวยๆอย่างนี้นะครับกับทางเพจนะครับผมถ้าหลายคนนะครับชื่นชอบลายเบสสวยๆแบบนี้นะครับสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่ารู้สึกยังไงกับคลิปนี้รู้สึกไงกับที่พี่ตาเล่นนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ